สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำบอร์ดสำหรับโปรแกรมเมอร์ ESP แปดสองหก อีกรุ่นหนึ่งนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับก็จะสามารถโปรแกรมในส่วนของ ESP ศูนย์เจ็ด ESP ศูนย์เจ็ด เอส ESP หนึ่งสอง อี ESP หนึ่งสอง เอฟ ESP หนึ่งสอง เอส แล้วก็อีกอันนึงที่สามารถโปรแกรมได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ESP ศูนย์หนึ่ง ก็คือเจ้าตัวซ็อกเก็ตสีเหลืองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์บนบอร์ดกันบ้างนะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยก็จะมีสวิตช์มาให้หนึ่งตัวนะครับสำหรับเปิดปิด แล้วก็ตัวพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ส่วนชิปที่ไว้สื่อสารกับคอมพิวเตอร์จะเป็นชิป ซี เอช สามสี่ศูนย์สี่ ตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่มมาให้เรานะครับอยู่ สอง ปุ่มก็คือปุ่ม อี เอ็น แล้วก็ปุ่ม Boot ส่วนไฟแสดงสถานะนะครับก็จะมี สาม ดวงด้วยกัน ดวงแรกก็คือตรงนี้ก็คือไฟ power แล้วก็อีก สอง ดวงตรงนี้ก็เป็นไฟ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ส่วนพินต่อใช้งานนะครับ ก็จะเป็นพินก้างปลาอยู่ด้านข้าง ข้างละ สิบสอง พินนะครับ ก็จะมี สอง ข้าง ต่อไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวแผ่นอะคริลิกนะครับ ไว้สำหรับยึดตัวบอร์ดโปรแกรมเมอร์ตัวนี้ แล้วก็น็อตสี่ตัวนี้ก็ยึดตัวบอร์ดติดกับแผ่นอะคริลิกด้านล่างนะครับ ข้อดีของตัวบอร์ดโปรแกรมเมอร์ตัวนี้นะครับ เราสามารถโปรแกรมได้ทั้ง ESP ศูนย์หนึ่ง ก็คือตัวนี้เราสามารถเสียบลงไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็ทำการโปรแกรมนะครับ ส่วนอีกอันนึงเราสามารถโปรแกรมตัวชิป อี เอส พี หนึ่งสอง อี อี เอส พี หนึ่งสอง เอฟ นะครับ ตัวนี้ได้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำโปรเจกต์นะครับ ที่มีขนาดเล็กไม่ต้องการใช้บอร์ดใหญ่ๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บอร์ด อี เอส พี แปดสองหก ตัวนี้ก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นบอร์ด อี เอส พี แปดสองหก เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น วี มอส นะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน บางโปรเจกต์นะครับ เราต้องการตัวชิปแค่ตัวเล็กๆ เราก็จะใช้แค่ตัวชิปตัวนี้ตัวเดียว ส่วนวิธีการใช้งานตัวโปรแกรมเมอร์ตัวนี้นะครับ เราจะต้องทำการใส่ชิปลงไปบนซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปตรงนี้ แล้วเราก็ทำการโปรแกรม คราวนี้เดี๋ยวผมจะทดลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะเริ่มจากการโปรแกรมตัว อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ อันดับแรกผมก็จะเสียบตัว อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง ลงไป จากนั้นก็ทำการเสียบพอร์ต ยู เอส บี ครับ จากนั้นก็ทำการเปิดสวิตช์ครับ พอเราเปิดสวิตช์ไฟสถานะ power ก็จะติดขึ้นนะครับ จากนั้นให้เราทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา แล้วให้เราไปที่ไฟล์นะครับ Example แล้วก็เลือกที่ Digital แล้วก็เลือก Blink Without Delay ครับ เราจะได้ตัวโปรแกรมตัวนี้ลงมา ต่อไปให้เราไปที่ Tool นะครับ เราก็เลือกบอร์ดเป็น อี เอส พี แปดสองหกหก แล้วก็เลือกเป็น อี เอส พี หนึ่งสอง อี โมดูลตัวนี้ จากนั้นก็เลือก COM port นะครับ ตัวนี้ผมใช้ COM port สี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ทำเหมือนบอร์ดอื่นๆเลย ก็คือให้เราทำการอัปโหลดโปรแกรมเข้าไป นี่ผมกดอัปโหลดโปรแกรมเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้บอร์ดก็กำลังทำการโปรแกรม รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำการโปรแกรมเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับมาดูที่ตัวบอร์ดโปรแกรมเมอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง เนี่ยไฟกระพริบก็จะติดขึ้นละ อันนี้เราทำการโปรแกรม อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ จากตอนแรกที่ไฟไม่กระพริบ ต่อไปผมจะมาทำการโปรแกรม อี เอส พี สิบสอง เอฟ ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการปิดสวิตช์ power ก่อน จากนั้นให้เราถอดตัว อี เอส พี ศูนย์หนึ่ง ออกนะครับ แล้วก็ให้เราใส่ อี เอส พี สิบสอง ลงไป ตอนใส่นะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะครับ เพราะว่าขาตัวซ็อกเก็ตตรงนี้จะเป็นขาเล็กๆนะครับ ทำหน้าที่ดันตัวชิปตัวนี้ไว้ ฉะนั้นใส่ถ้าใส่ไม่ตรงเนี่ยขาตรงนี้อาจจะหักได้นะครับ วิธีใส่เนี่ยให้เราดันมาด้านข้างก่อน ข้างใดข้างหนึ่ง จากนั้นก็ให้ดันไปข้างหลังแบบนี้ครับ แล้วก็ให้เราทำการกดลงไป ตอนนี้ตัวชิปก็จะอยู่บนตัวบอร์ดโปรแกรมเมอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ ต่อไปขั้นตอนการโปรแกรมนะครับ ก็เหมือนเดิม ให้เราเปิดสวิตช์ power นะครับ ไฟสีแดงก็จะติดขึ้น จากนั้นเหมือนเดิมครับ ให้เราไปที่โปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าเนี่ย ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น อี เอส พี สิบสอง อี นะครับ แล้วก็เลือก COM port เป็น COM port สี่ จากนั้นก็ให้เราทำการอัปโหลดครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการอัปโหลดนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะกระพริบ ตอนนี้เราทำการอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะกระพริบตามโปรแกรมที่เราเขียน ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการใช้บอร์ดโปรแกรม อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ บอร์ดตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้ในการเขียนโปรแกรมแล้วก็ทำงานทดลอง DIY ต่างๆ หรือว่างาน IOT ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ